เรื่องที่ 8 เห็นสรรพสิ่งเป็นอนิจจัง กิเลสพังทั้งพวง ป้าอุ๋ย ชื่อจริง เพียรพิมพ์พุทธ อดีตครูโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ เจ้าของสวนมะม่วงน้ำดอกไม้พันทวาย และอกร่องสีทอง ร่วม10 ไร่ เนื่องจากสวนมะม่วงอยู่ติดตะเข็บชายแดนพม่า จึงมักมีพระธุดงค์ผ่านไปมาอยู่เสมอ ป้าบอกว่า นับเป็นบุญที่มีโอกาสได้ใส่บาตรกับพระธุดงค์ ครั้งล่าสุด เป็นคณะภิกษุหนุ่ม3 รูป ที่รอนแรมมาปักกลดอยู่เชิงเขา ห่างจากสวนของป้าประมาณ1 กิโลเมตร เช้านี้ท่านเดินออกมาบิณฑบาต ซึ่งในหุบเขาแห่งนี้ มีเพียงบ้านป้าอุ๋ยกับบ้านพักคนงานอีก2 หลัง เมื่อโอกาสมาถึง ป้าจึงรีบจัดเตรียมอาหาร นิมนต์ให้ท่านนั่งฉันที่ใต้ต้นมะม่วงริมสระน้ำ ท่ามกลางบรรยากาศสงบร่มรื่นเย็นสบาย หลังภัตกิจ พระให้พรเสร็จเรียบร้อย เป็นปกติของป้า หลังจากการทำทาน จะมีการสนทนาธรรมเพื่อเป็นมงคลชีวิต อันเนื่องด้วยพระทั้ง3 รูป ท่านบวชมาได้เพียง5 พรรษา ท่านจึงออกตัวว่า ยังไม่รู้อะไรมาก การออกเดินธุดงค์ก็เพื่อหาประสบการณ์ บุคลิกถ่อมตนของท่าน ยิ่งทำให้แรงศรัทธาของป้ามีมากขึ้น ระหว่างการสนทนา นอกจากแลกเปลี่ยนทัศนะกันแล้ว ป้าอุ๋ยยังได้ถวายเกร็ดความรู้แก่พระท่านด้วย ท่านเจ้าคะ โยมเข้าใจว่าธุดงค์13 ข้อนั้น ท่านคงแจ่มแจ้งกันดีแล้ว อดีตครูมัธยมผู้ชอบอ่านหนังสือธรรมะ พนมมือกล่าว ดังนั้นโยมจะไม่เอ่ยถึง13 ข้อนั้น แต่ที่โยมอยากเพิ่มเติมคือ ความหมายของคำว่าธุดงค์ คำคำนี้มีอยู่2ความหมาย ความหมายแรกท่านคงทราบดีแล้วว่า คือเครื่องขัดเกลากิเลส ส่วนความหมายที่สองมาจากคำว่า ธุดงค์ สะกด ทอทงสระอุตอเต่า ดอเด็กงองู คอควายการัน คำนี้มาจาก ทุตตะ บวก อังคะ ทุตตะแปลว่า หลอกลวง อังคะแปลว่า ฝ่าย ดังนั้น ทุดง จึงหมายถึง ฝ่ายหลอกลวง หรือพวกหลอกลวงก็ได้ ปัจจุบันเราจะเห็นว่า พระธุดงค์มีอยู่สองจำพวก คือพวกมุ่งขัดเกลากิเลส และพวกเร่ร่อนทำตัวประหลาดประหลาด เที่ยวหลอกลวงตบตาชาวบ้าน วันนี้โยมจึงใคร่ขอกราบอนุโมทนากับพระคุณเจ้าทั้งสามรูป ที่ตั้งใจเดินตามพระมหากัสสปะ และตามรอยพระพุทธองค์ ภิกษุหนุ่มทั้งสามรูป ต่างนั่งนิ่ง ฟังป้าอุ๋ยอธิบายและขยายความ สังเกตได้ว่า แต่ละรูปต่างเกิดปีติที่ได้ความรู้เพิ่มเติม จากนั้น พระที่นั่งหัวแถว เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเนิบนุ่ม อยู่ที่สวนนี่ คุณโยมปฏิบัติกรรมฐานแบบไหนเหรอ อ๋อ ไม่ได้ทำกรรมฐานเหมือนคนอื่นเขาหรอกเจ้าค่ะ ป้าตอบด้วยน้ำเสียงนอบน้อม โยมก็ทำไปตามประสาคนที่ไม่ค่อยได้เข้าวัดกับเขา วันๆคลุกอยู่แต่ในสวน หิวก็กิน ง่วงก็นอน เหนื่อยนักก็พักผ่อน กิเลสจรมาก็คอยตะเพิดมันไป อยู่อย่างนี้แหละเจ้าค่ะ ไม่รู้เรื่องกรรมฐานอะไรกับเขาหรอก จบเสียงของป้าอุ๋ย พระหนุ่มผิวขาวหน้าตาผ่องใส ผู้นั่งท้ายแถว เอ่ยทวนคำพูดของป้า หิวก็กิน ง่วงก็นอน เหนื่อยนักก็พักผ่อน กิเลสจรมาก็ตะเพิดมันให้หนีไป อือหือ สุดยอดจริงๆ เรียบง่าย สายกลาง ไม่ต้องทำทีท่าอะไรให้คนอื่นรู้ว่า ตัวเรากำลังปฏิบัติธรรม พูดจบ ท่านหันมาชื่นชมป้าด้วยสายตา ประเด็นสุดท้ายของการพูดคุยสนทนา ป้าแกพูดถึง กามราคะ หรือความใคร่ในกาม ภวราคะ หรือความใคร่ในความมีความเป็น อัสมิมานะ หรือความถือตัวถือตน และอวิชชา คือความไม่รู้ในเรื่องทุกข์ และการดับทุกข์ ซึ่งเป็นกิเลสพวงใหญ่ที่ทำให้สัตว์โลกต้องเวียนว่ายอยู่ในวังวนแห่งทุกข์ เมื่อเห็นพระท่านสนใจ ป้าอุ๋ยจึงนิมนต์ท่านให้ไปที่ต้นมะม่วงต้นหนึ่ง ซึ่งลูกกำลังดก ห้อยเป็นพวงระยะ เมื่อไปถึง ป้าใช้ไม้ตะกร้อสอยมะม่วงติดมือไปด้วย แล้วค่อยๆยื่นไม้ตะกร้อ ขึ้นไปสวมเข้ากับช่อมะม่วงพวงใหญ่ จากนั้นป้าจึงเริ่มการอธิบายธรรม พุทธองค์ตรัสว่า กิเลสราคะ เปรียบเหมือนมะม่วงพวงใหญ่ ผู้ใดเจริญอนิจจสัญญา หรือมีสติสมาธิหมายรู้อยู่ในใจเนืองๆว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เมื่อหมั่นหมายรู้อยู่ประจำ วันหนึ่ง กามราคะ หรือความใคร่ฝ่ายในกาม ภวราคะ ความประสานหาภพ หรือความมีความเป็น อัสมิมานะ ความหลงถือมั่นว่า ฉันเป็นนั่น ฉันเป็นนี่ และอวิชชามหามาร ก็จะหลุดร่วงทั้งพวง พูดจบ ป้าใช้ตะกร้อ ดึงมะม่วงหลุดลงมาทั้งพวง จังหวะเดียวกันนั้น พระรูปหนึ่งได้เอ่ยขึ้น โอ้ อนิจจสัญญา เป็นธรรมะที่น่าทึ่งมาก ใช่ หากมีความเพียร หมั่นเพ่งพินิจพิจารณาอยู่ประจำ ก็จะทำให้ราคะ อัสมิมานะ และอวิชชา ร่วงหลุดได้ทั้งพวง พระรูปหนึ่งกล่าวเสริม ก่อนคณะผู้มาเยือนจะเดินกลับขึ้นไปบนเนินเขา ป้าอุ๋ยกล่าวด้วยเสียงเรียบๆ เป็นประโยคสุดท้ายว่า โยมทำงานที่สวน ไม่ได้ไปวัดปฏิบัติธรรมกับเขา ชีวิตที่เหลือก็สนุกอยู่กับขันธ์ห้า ร้องเพลงตถตา กล่อมใจตัวเองไปวันๆอย่างนี้แหละเจ้าค่ะ เรื่องที่ 9 ใจกระจ่างที่ข้างไร่ หลังจากอุ้มบาตรเปล่า เดินตามกันออกมาจากสวนมะม่วงของป้าอุ๋ย ใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมง ก็มาถึงที่ปักกลด จากนั้นพระธุดงค์ทั้งสามรูปได้แยกย้ายกันทำธุระส่วนตัว เมื่อจัดการสัมภาระเรียบร้อย ก็แบกกลดสะพายบาตรออกเดินทางต่อ เท้าที่เปลือยเปล่า ลัดเลาะเลียบชายเขา บางช่วงไต่ตามโขดหิน บางช่วงเดินตามริมห้วย แม้ต่างองค์ต่างเดิน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ใจหวนย้อนไปถึงคำพูดของป้าอุ๋ย ตอนป้าใช้ไม้สอยพวงมะม่วง ที่แกพูดว่า ผู้ใดหมั่นเจริญอนิจจสัญญา หรือหมายรู้อยู่เนืองนิดว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง พิจารณาไปเรื่อยๆ ไม่นาน ราคะและกิเลสใหญ่น้อย จะขาดหลุดร่วงลง เหมือนพวงมะม่วงหลุดจากปลายกิ่ง ยิ่งทบทวน ยิ่งใคร่ครวญ ยิ่งทำให้เกิดปีติปราโมทย์ อิ่มใจ รื่นเริงใจ ความปิตินี่แหละ จะช่วยขับไล่ความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี ตะวันคล้อย ล่วงเข้า4 โมงเย็น การเดินทางได้มาถึงริมไร่ข้าวโพด ที่ปลูกเลียบริมห้วย เป็นทิวยาวสุดสายตา เมื่อเห็นตรงกันว่า ตรงจุดนี้เป็นภูมิประเทศที่เหมาะสำหรับพักแรมคืน จึงพร้อมกันวางบริขารลง ณริมห้วยตรงข้ามป่าข้าวโพด กางกลดและสรงน้ำเสร็จ สามชีวิตต่างพักผ่อนตามอัธยาศัย ลมแล้งเดือนมีนา พัดพลูมาเป็นระยะ ก่อนตะวันลับขอบฟ้า เสียงเห่าและเสียงกัดกันของหมา แว่วมาจากทิศตะวันออกของไร่ เสียงนั้นบอกให้รู้ว่า มีบ้านคนอยู่แถวนั้น ราตรีที่เงียบสงัด คืออารามของพุทธองค์ จิตสงบปราศจากนิวรณ์ คือมหาวิหารของผู้แสวงหาสมาธิ เสียงหรีดริ่งเรไรที่ระงมป่า คือธรรมคีตา ที่คอยขับกล่อมดวงใจของผู้ใฝ่วิมุตติ ราตรีนี้ เหล่ารุกขเทวดาต่างปรีดา ที่ได้เห็นสมณะพุทธสาวก ค่อนรุ่ง เสียงไก่แจ้เจื้อแจ้วปลุกเจ้าของไร่ให้ตื่น เพื่อเตรียมตัวพากันเข้าไร่หักข้าวโพด ไว้รอแม่ค้ามารับในเวลา5 โมงเช้า เช้านี้ลุงหลุด ชายร่างท้วมวัย60 กุลีกุจอตื่นขึ้นมานึ่งข้าว ทำอาหารด้วยอารมณ์เบิกบาน ทำให้ผู้เป็นภรรยาอดที่จะสงสัยไม่ได้ จึงเอ่ยถาม มีอะไรเป็นพิเศษเหรอตาหลุด อ๋อ ขอโทษที่ลืมบอก เช้านี้ช่วงประมาณโมงครึ่ง พระธุดงค์3 รูปจะมาบิณฑบาต เราถวายอาหารด้วยกันนะ ฝ่ายลูกชายที่ชื่อปัด วัย 21 หันไปมองหน้าพ่อแล้วส่งยิ้มให้ พร้อมกับบอกว่า จะช่วยปูเสื่อที่ใต้ต้นมะเฟืองให้ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ลุงบอก พอถึงเวลา 7:30 เห็นพระห่มจีวรสีกรัก ปรากฏขึ้นที่ทางเดินริมไร่ ไม่รอช้า ลุงหลุดในชุดกางเกงขาก๊วย เสื้อหม้อห้อม ผ้าขาวม้าพาดบ่า เดินออกไปรับและนิมนต์ให้พระธุดงค์นั่งเสื่อที่ลูกชายปูไว้ พระหนุ่มทั้งสามต่างแปลกใจ คิดไม่ถึงว่า เดินออกบิณฑบาตตามไร่ใกล้ชายแดน จะพบเห็นภาพอย่างนี้ เพื่อเกิดบุญเกิดกุศล ผมกับครอบครัว ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า ฉันอาหารที่นี่นะครับ การยิ้มของภิกษุเป็นการตอบรับ ซึ่งกริยานี้สืบทอดมาแต่ครั้งพุทธกาล เมื่อสื่อสารกันเข้าใจ ผู้ภิกขาจารย์ได้นั่งลงบนเสื่อ รับประเคนอาหารจากมือของลุงหลุด พร้อมทั้งภรรยาและลูกชาย หลังจากพระท่านฉันอาหารเสร็จ ลุงแกพนมมือด้วยกริยานอบน้อม ตามปกติวิสัยของผู้สลัดมานะ ละความถือตัวแล้ว พร้อมเอ่ยขึ้น อนิจจสัญญาที่พระคุณเจ้า พร้อมกันตรึกในใจ และพากันใคร่ครวญ ขณะเดินลัดเลาะมาตามโขดหิน ในช่วงเที่ยงของเมื่อวาน นั่นเป็นพระธรรมที่พระพุทธเจ้า ตรัสว่าล้ำเลิศยิ่ง คำพูดของลุงทำให้ภิกษุทั้งสามรูป หันมองหน้ากันด้วยแววตาที่ฉงน งุนงง นาทีนั้น ในใจของแต่ละองค์ ต่างมีความสงสัยว่า ลุงแก รู้ได้ยังไง ยังไม่ทันที่รูปใดจะเอ่ยถาม ลูกชายของลุงก็พูดขึ้นพร้อมรอยยิ้ม พ่อของผมมักจะรู้ความคิดของพระธุดงค์ที่ผ่านมาผ่านไปครับ ใครคิดอะไรอยู่ โยมเขารู้หมดอย่างนั้นเหรอ หากพ่ออยากจะรู้ พ่อรู้ได้หมดครับ คำพูดของลูกชายลุงประโยคนี้ ทำให้ใจภิกษุทั้งสามเริ่มรู้สึกประหวั่น โยมสามารถอย่างรู้วาระจิต รู้ความคิดของผู้อื่นได้ งั้นก็แสดงว่า ใช่ครับ หนุ่มปัดตอบด้วยไมตรี เมื่ออาการและสีหน้าของภิกษุรูปที่นั่งซ้ายสุด ส่อให้เห็นว่ากำลังมีความวิตกกังวล ลุงแกจึงเปลี่ยนประเด็น เรื่องรู้วาระจิต รู้ความคิดของคน มิใช่สาระหรอกครับ สิ่งสำคัญกว่านั้น คือการทำความเข้าใจกับคำว่า อนิจจสัญญา เพราะหากผู้ใดเข้าใจความหมาย และปฏิบัติถูกต้องตามวิถีแห่งสัจธรรมนี้ ผู้นั้นจะได้ชื่อว่า ทิฏฐิสัมปันโน ผู้สมบูรณ์ด้วยความเห็น บุคคลผู้นี้แหละ คือพระโสดาบัน ผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน หรือการสิ้นทุกข์ วันนี้หากพระคุณเจ้า พอจะมีเวลาสัก5 นาที ผมใคร่จะขอถวายความรู้เกี่ยวกับการกำหนดหมายพิจารณาอนิจจสัญญา เป็นเรื่องน่ายินดียิ่งเลยคุณโยม มากกว่า5 นาทีก็ได้นะ ธรรมะบทนี้เป็นญายธรรม คือธรรมสำหรับนำสัตว์โลกออกจากห้วงทุกข์ ผู้สนใจให้เริ่มด้วย สัมมาวายามะ หรือความเพียรอันถูกต้อง หมั่นตั้งสติ กำหนดรู้กายใจ ผู้ถนัดดูกาย ให้พิจารณาในความเป็นธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ เพื่อให้รู้ว่าธาตุสี่มันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่วันเกิดขึ้นในมดลูกของแม่ มันไม่สามารถหยุดอยู่ในสภาพเดิมได้ มันเสื่อมสิ้นไปในทุกนาที วัย แปลว่า เสื่อม ที่เราเรียกกันว่าเจริญวัย ก็คือความเสื่อมมันมีมากขึ้นในทุกๆวันคืน ท้ายที่สุดก็เสื่อมสลาย เมื่อมีปัญญาเห็นตามที่มันเป็น จิตก็จะค่อยๆคลายความรักใคร่พอใจในกาย เมื่อคลายเมื่อปล่อยวาง จิตก็จะเข้าถึงซึ่งสุญญตา หรือความว่าง เมื่อว่างจากอวิชชาและราคะ ก็จะเข้าถึงวิมุตติ สำหรับผู้ถนัดที่จะพิจารณาดูใจ ก็ทำคล้ายๆกัน โดยการตั้งสติตามดู ความรู้สึกนึกคิด และการรับรู้ถึงธรรมชาติทั้งสี่อย่างคือ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งล้วนเกิดเกิดดับดับ สลับกันไปมาตามเหตุปัจจัย เมื่อเห็นความไม่เที่ยง ความเป็นมายาของมัน ก็จะค่อยๆคลายความเพลิน คลายความยึดติด สุดท้าย จิตก็จะเป็นอิสระ หลุดพ้นจากราคะ ข้ามพ้นความคลั่งไคล้ หลงไหล และไกลทุกข์ หากกระทำอย่างตั้งใจ ไม่ช้า อวิชชาและราคะก็จะหลุดหล่นดั่งพวงมะม่วงร่วงหลุดจากกิ่ง กรรมฐานนี้เป็นสากล ใช้ได้กับทุกคน ทั้งพระและฆราวาส ผู้ฉลาดย่อมสามารถหลุดพ้นได้ด้วยกรรมฐานนี้ ป้าอุ๋ยเจ้าของสวนมะม่วง ซึ่งเป็นอริยบุคคล พ้นวัฏฏะสงสารได้ก็ด้วยกรรมฐานนี้ เมื่อรู้ว่าพระทั้งสามรูปเข้าใจและเข้าถึงกระแสธรรม ลุงปลงจึงเปรยขึ้น ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าทั้งสามที่เข้าถึงกระแสพระนิพพาน นับว่าเป็นบุญของพวกอาตมาที่ได้มาพบ ได้มาฟังธรรมอันประเสริฐจากคุณโยม พระที่นั่งหัวแถว เอ่ยเสียงเรียบๆ จากนั้นองค์ที่นั่งกลางก็กล่าวขึ้น เพียงจิตมีสมาธิ แล้วพิจารณาตามที่คุณโยมอธิบาย จิตของอาตมาก็เข้าถึงกระแสธรรม อยากบอกว่าตอนนี้ อาตมาไม่ได้สงสัยแล้ว ว่าคุณโยมเป็นใคร การฉันอาหารและการสนทนาใช้เวลากว่าชั่วโมง เมื่อเห็นสมควร พระท่านก็บอกลา ขณะสะพายบาตรเดินเลียบไปตามข้างป่าข้าวโพด ยังมีการสนทนาธรรมไปตลอดทาง นึกไม่ถึงว่าฆราวาสผู้ครองเรือน จะสามารถบรรลุมรรคผล หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารได้ วันนี้เมื่อได้เห็นกับตา ได้ยินกับหู ทำให้รู้ว่าฆราวาสที่เข้าถึงนิพพานนั้นมีอยู่จริง ใช่ วันนี้เป็นการเปิดมุมมองใหม่ให้เห็นว่า ทุกชีวิตมีสิทธิ์ที่จะสัมผัสความสงบเย็นของพระนิพพาน ขณะที่แสงแดดเช้า แผ่ไออุ่นโอบกอดสรรพสิ่ง แสงสว่างของสัจธรรม ก็แผ่โอบกอดใจที่เคยมัวหม่น ให้กระจ่างที่ข้างไร่ข้าวโพด เสียงปรารภธรรมเงียบลง สักพักหนึ่ง พระรูปที่เดินตามหลังเพื่อนมา ค่อยๆจับชายจีวรขึ้นมาซับหยาดน้ำตาแห่งปีติ ที่เอ่อไหลลงตามร่องแก้ม